สวัสดีค่ะ FC นี่เลย วันนี้ได้กินปูขนแล้วค่ะ นี่ ปูขน ขอเขากินค่ะ โอ้โห วงนึ่งนานไปแล้วมั้งนี่ปูขนอร่อยนะคะ กินกันมีแจ่วมีผักชี มีคอหมูน้ำตก แกงกะทิค่ะ ใครสนใจมาเลยค่ะ
เขากินอะไรมานะ
มิโซะ เจ๊วงล่อปูแล้วค่ะ ปูขน มันเยอะ
มันยังเป็นอยู่นะ
ฮะ
ยังเป็นๆเลย
อ่ะ ไว้แบบจาน นี่ผักชีแล้วนี่ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้กินไม่ได้
นะ
ครับ อยู่ในก้นนะครับ ก็มีครับ
ตรงไหน ตรงไหน
ครับ จับนะครับ ตัวหนึ่งก็อยู่ครับ อยู่ในก้นนะครับ ก็มีอีกครับ สองตัวครับ พี่น้องดูนะครับ จับแล้วครับ จับอีกแล้วครับ นี่ครับ
มันเพียบเลย
นี่ครับ
กำลังมาก
จับแล้วครับ นี่อีกครับ จับแล้วครับ
อร่อย ปูสดๆ ค่ะ
ยังเป็น
ครับ นะครับ เอาไปล้างแล้วครับ ผู้ที่ด้วยกับพี่น้องผู้เดียวนะครับ ปลาไหลแห้งครับ
โอ้ มึงมีไข่อ่ะ
มาให้จับครับ
สำลัก
ของกูไม่มีเลย
จับใส่ จับใส่เลยครับ
โอ้โห เนี่ยได้เนี่ย ดีว่า สุด สุดอร่อย โอ้โห
ไข่เต็มเลยค่ะ โดนแย่งไปแล้ว
จับใส่ครับ
อร่อย โอ้โห มันจัด มึงเนี่ยเรียกกับอะไร
โอ้ ดีดีดีนะครับ เบิ่งครับ
เริ่มใกล้แบบนี้
ปลาเป็นตัวงามครับ
สำลักน้ำจิ้ม
มันได้แล้วนะ
อ่ะ
โอ้ ตัวหนักๆ อ่ะอีหว่า ของกูตัวมันเบาไง เอาแต่ตรงเนี้ย เนื้อดังนั้น
ปล่อยสอนใช่ไหมครับสอนมาเลยครับสอนมาพอ
ไข่มันแข็งไม่อร่อย
เลย
น้าหลงไม่ใช่น้าปูมันเนี่ย น้าเนี่ยไม่ใช่น้าปูนะ
ปูหน้าหนาวเลย
อืม บ่อยปัน <coughs> น้า องุ่นนะองุ่นใจอ่ะส่งไปให้แม่ผัวเยอะ
งามครับ ลมแห้งครับพี่น้องวันนี้ครับ มีลมแห้งครับ นี่ โอ้ดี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 
อร่อยมากๆเลยค่ะปูสด
นี่ โอ้ยโอ้ โอ้เอาไปนิ้วตั้งปลาสู้
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ <coughs> เจ๊กินปูกันค่ะ